มาดูความคืบหน้าในส่วนของสถานการณ์อิสราเอลนะคะ เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศก็มีเป็นรายงานออกมา ว่ามีแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยถูกจับตัวเพิ่มอีก 3 คนนะคะคุณผู้ชม
อืม
ขณะที่ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็พบว่ามีความไม่สบายใจเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะ คือคนไทยแรงงานไทยเนี่ยคือไม่สบายใจเนี่ยมากถึง 500 กว่ารายจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในอิสราเอลค่ะ กระทรวงการต่างประเทศรายงานบอกว่า พบว่ามีแรงงานไทยถูกคุมตัวเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้เป็น 22 ราย เพิ่มขึ้นจากเดิม 3 ราย ผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บยังเท่าเดิมค่ะ ก็คือแรงงานไทยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว 32 คน บาดเจ็บ 19 คนส่วนเที่ยวบินอพยพแรงงานไทยที่จะเดินทางมาถึงไทยวันนี้ 30 ตุลาคมนะคะ ก็ถึงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้บน6นะคะ ที่เครื่องบินของกองทัพอากาศค่ะ 140 คน Lion Air ค่ะ SL 7001 จะถึงดอนเมืองตอน 8:40 น.นะคะ 8:40 อีกสักครู่เดียวก็จะมาถึงแล้ว อันนี้ลงทะเบียนมา 180 คนนะคะ แล้วก็สายการบินค่ะ LL ค่ะ LY 083 ลงทะเบียนมา 310 คน ทีนี้มาดูเรื่องของสุขภาพของแรงงานกันบ้าง
อืม ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยผลการดูแลสุขภาพแรงงานไทยที่กลับมานะคะคุณผู้ชมกลับมาเนี่ย38 ชุดนะคะสะสม 6,464 ราย เป็นชาย 6,337 ราย หญิง 127 ราย พบว่ามีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายเนี่ยประมาณ 100 คน บาดเจ็บ 20 คน อาการทางเดินหายใจ 63 คน มีโรคประจำตัว 3 คน นอกจากนี้ยังพบอาการผิวหนังค่ะ 12 คน มีคนไข้เนี่ยเป็นผื่นนะคะ 1 คน
อืม
แล้วก็มีไข้ปวดศีรษะอีก 1 คน
ค่ะ
แต่อาการภายนอกยังไม่เท่าไหร่ มาดูอาการภายในค่ะ สุขภาพจิตคุณผู้ชมของแรงงานไทยที่กลับมานะคะ เขาบอกว่าพบว่ามีความเครียดความไม่สบายใจเนี่ย 480 คน ส่วนใหญ่ก็ไม่สบายใจระดับปานกลางประมาณ 403 คนค่ะ ไม่สบายใจหรือว่ากดดันหนักมากเนี่ย 50 คน มากที่สุด 27 คน ทั้งหมดนะคะ ก็ได้รับการติดตามการดูแลจากสถานพยาบาลในพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย เพราะว่ากลับบ้านกันแล้ว แต่ยังไงก็ต้องรักษาอาการความไม่สบายใจเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นอาการทางจิตข้างในก็ต้องดูแลกันอย่างแบบ รอบคอบด้วย
หนีสงครามมาเนาะไม่รู้ว่าตอนที่ก่อนจะกลับมาเนี่ยเจออะไรกันมาบ้างนะคะหลายคนเจอหนักที่มีทหารเข้ามาล้อมมีปืนที่ยิงเข้ามานั่งนั่งนอนนอนกันอยู่ในที่พักในแคมป์ก็มีลูกกระสุนเนี่ยเฉี่ยวตัวเองไปมาหลายคนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยซ้ำไปนะคะนั่นด้านหนึ่งค่ะเรื่องของการเข้าไปให้ความช่วยเหลือหลังจากเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วเบื้องต้นสุขภาพใช่ไหมคะทั้งกายใจส่วนหลังจากนั้นล่ะคะหลายคนที่เครียดต่อว่ากลับมาแล้วจะให้มาทำอะไรมีงานให้ทำไหมไหนจะหนี้คือหนี้ก็ยังอยู่แล้วจะเอารายได้ที่ไหนมาใช้หนี้เรื่องนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทางรัฐบาลเองยืนยันนะคะไม่ว่าจะกระทรวงแรงงานเองก็ตามทีนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการให้ความช่วยเหลือหนี้สินต่างๆเนี่ยนะคะก็กำลังดูกันอยู่ค่ะแล้วก็เตรียมจะเสนอนายกให้ช่วยพิจารณาด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน บอกอยู่ในขั้นตอนเตรียมเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยข้อเสนอต่างๆทั้งหมดเนี่ยส่งถึงนายกโดยเฉพาะการพักหนี้ค่ะใครเป็นหนี้อยู่แต่ว่าต้องเป็นหนี้ในระบบนะคะที่สามารถตรวจสอบกันได้ช่วยเหลือกันได้เดี๋ยวจะมีการพักหนี้ให้ลดต้นลดดอกอะไรก็ว่ากันไปคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเดี๋ยวอังคารที่31 ตุลาคมพรุ่งนี้นะคะหรือไม่ก็ไม่เกินสัปดาห์หน้านี่แหละ
ไม่ใช่เกิดภาวะ ที่มีปัญหา ค้างไว้เขายืดระยะเวลาการจ่ายเงินเดือน
ทางกระทรวงแรงงานเตรียมชงให้กับนายก
จากสิ้นเดือนตุลาคมที่ 9แต่วันนี้เราก็ได้มี
ขอพักหนี้ให้กับแรงงานไทย ที่เป็นหนี้จากการเดินทางไปที่อิสราเอลค่ะเป็นการพักทั้งต้นพักทั้งดอกเลย
ขอความร่วมมือและขอความกรุณาจากนายจ้างนะครับว่า แรงงานเราทำงานกี่วัน
เป็นหนี้ทั้งในและนอกระบบด้วยนะคะเอาล่ะ
ก็ขอให้ชดเชย หรือ จ่ายค่าแรงขอให้ชดเชย
อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะคะจะพิจารณาในส่วนของหนี้นอกระบบให้ด้วย
หรือ จ่ายค่าแรง ตามจำนวนวันที่เราทำงาน
โดยเงินแต่ละคนเนี่ยไม่เกินวงเงินนะคะ
ให้กับแรงงานเพื่อจะได้เดินทางกลับบ้าน
150,000 บาท
นะครับ
คุณพิพัฒน์บอกว่าการพักหนี้ในครั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้งบประมาณไม่เกิน
ส่วนแรงงานที่มีการติดใจค้าง นะครับ ก็
300 ถึง 400 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 3 ปี
ทุก คนได้ทราบแล้วว่าก็อาจจะมีการส่งอัตราค่าจ้างบ้างอะไรบ้าง
ทางกระทรวงแรงงานจะทำเรื่องให้ท่านนายกพิจารณาค่ะเหมือนที่ดำเนินการพักหนี้ให้กับเกษตรกรนั่นแหละที่พักได้ทั้งต้นทั้งดอกนะคะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ขอเรียน ตรงไปตรงมานะครับถึงแม้ว่าสื่ออาจจะโจมตีผม ก็ไม่ว่านะครับ เราก็ขอใจ
วงเงินเนี่ย 300,000 บาทเป็นเวลา 3 ปีอันนี้ของเกษตรกรนะคะอันนี้เนี่ยส่วน
การ
150,000 บาทวงเงินนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ไปกู้ยืมไปจะเอาไปค่าเดินทางอะค่ะไปอิสราเอล
อืม
ทีนี้จากการหารือกับกรมการจัดหางานเองพบว่าแรงงานส่วนใหญ่ที่เขาไปที่อิสราเอลไปกู้ธกส. วงเงินก็จะไม่เกิน 150,000 นะคะเป็นค่าใช้จ่าย
ทางด้านของสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคุณนพดลปัทมะค่ะในฐานะประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงสถานการณ์ในอิสราเอลแล้วก็กาซานะคะ
ที่ของรัฐนะครับ ที่จะเข้าไปตรวจสอบไปสืบสวนสอบสวน แล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาลครับที่พึงจะไปใช้อำนาจของตัวเอง
ว่ารู้สึกกังวลใจมากค่ะต่อสวัสดิภาพและก็ความปลอดภัยของคนไทยโดยเฉพาะที่ถูกจับตัวไป
ไปดูว่าธุรกิจในทำนองนี้การ
แล้วก็คนไทยที่ยังค้างอยู่ที่อิสราเอลหลายหมื่นคนก็เชื่อว่ารัฐบาลทำทุกทางจริงๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็เร่งพาคนไทยกลับบ้านนะคะคุณนพดลบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่รัฐบาลกระตุ้นให้คนไทยในอิสราเอลกลับบ้านก่อนตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยมันจะขยายวงกว้างไทยเราก็ไม่อยากเห็นการพัฒนาไปในทิศทางนั้นโดยกรรมาธิการต่างประเทศก็ติดตามสถานการณ์มาตลอดค่ะรู้สึกเสียใจห่วงใยทุกครอบครัวเช่นเดียวกับฝ่ายอื่นๆนะคะที่อยากจะเห็นการสู้รบเนี่ยมันยุติลงสักทีแล้วก็เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนในภูมิภาคโดยมีข้อเสนอและก็ประเด็นฝากไปที่ฝ่ายบริหารค่ะข้อแรกก็คือควรจะประเมินแล้วก็หาพื้นที่ปลอดภัยในประเทศใกล้เคียงระหว่างรออพยพนะคะว่ามีมากน้อยเพียงใดสแตนบายเอาไว้ข้อที่2เร่งติดต่อครอบครัวคนไทย 20,000 กว่าคนเพื่อให้เขาไปขอให้เดินทางกลับไทยเนี่ยได้หรือเปล่าข้อที่3ค่ะคนที่เดินทางกลับเราจะหางานให้ทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยรองรับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าคนที่เดินทางกลับต่างก็มีความรู้มีประสบการณ์โดยเฉพาะด้านการเกษตรเยอะแยะมากมายควรจะขอแล้วก็รวบรวมเป็นธนาคารความรู้เป็นคลังความรู้ไปเลยค่ะแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการเกษตรระหว่างที่รอจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลหลังจากสถานการณ์สงบอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ถึงพี่ป้าน้าอานะคะที่มีครอบครัวนะลูกหลานท่านยังคงอยู่ที่อิสราเอลแล้วก็เป็นห่วงเรื่องหนี้ที่กู้ยืมไป
อืม
อาจจะบอกเขาก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้ทางการไทยเนี่ยเตรียมพักหนี้ให้ตั้ง 3 ปีแน่ไปจ่ายกันอีกทีในปีที่ 4 ระหว่างนี้ก็หางานทำกันไป แล้วจะไปหาที่ไหน แรงงานเขาก็รองรับให้นะคะ ไปลงทะเบียนกับเขา จะทำงานในบ้านเราในประเทศไทยก็ได้ หรือจะไปประเทศอื่นๆ เกาหลีใต้หรือออสเตรเลียเขาก็ดูเอาไว้ให้อยู่ หลังจากนั้นปีที่ 4 ค่อยใช้หนี้เราใช้กันแบบหลักร้อยบาทต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้น คือเราเห็นถึงความรุนแรงของสงครามอยากจะให้กลับมานะคะ
ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย